สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง ZA Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดแห่งปี 2026 นั่นก็คือ Jaecoo J8 EV รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรวมเอาความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเข้าไว้ด้วยกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Jaecoo J8 EV มาในลุคที่ดุดันแต่ยังคงความหรูหราอย่างชัดเจน ด้านหน้ารถมีการออกแบบกระจังหน้าที่เรียบหรูเน้นความโมเดิร์น พร้อมไฟหน้าเลดแบบเพรียวคมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำยุค เส้นสายตัวถังถูกกวาดอย่างคมชัดเพื่อเน้นความสปอร์ตและอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกความแข็งแกร่งและทันสมัย ในมุมมองรวมแล้วภายนอกของ Jaecoo J8 EV เป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับความหรูหราที่ลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารภายในจะสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น Jaecoo ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้ไม้ตกแต่งและอลูมิเนียมทำให้ภายในหรูหราไม่แพ้แบรนด์ยุโรป หน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ หน้าจอดิจิทัลของคนขับแสดงข้อมูลได้คมชัดและทันสมัย นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับได้หลายเฉดสี สร้างบรรยากาศที่หรูหราและผ่อนคลาย ในด้านพื้นที่นั่ง Jaecoo J8 EV มาพร้อมกับเบาะนั่งที่กว้างขวางและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่ขาและศีรษะกว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางไกลแบบครอบครัว อีกทั้งยังมีระบบเสียงพรีเมียมรอบทิศทางที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือระดับ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Jaecoo J8 EV ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ให้กำลังมากกว่า 400 แรงม้าแรงบิดทันใจทำให้รถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้มากกว่า 80% ภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคงทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง Jaecoo J8 EV มีระบบขับขี่อัตโนมัติระดับกึ่งสมบูรณ์ กล้องและเรดาร์รอบคันช่วยตรวจจับวัตถุและรักษาความปลอดภัย ฟีเจอร์อย่างระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ล้วนทำงานได้อย่างแม่นยำเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ทุกครั้งที่ออกเดินทาง ในแง่ของราคา Jaecoo ตั้งใจวาง J8 EV ให้อยู่ในตลาด SUV ไฟฟ้าหรูหราแต่จับต้องได้ ราคาคาดการเริ่มต้นที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและคุณภาพถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าที่ให้ทั้งความหรูหราและสมรรถนะ Jaecoo J8 EV เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยรวมแล้ว Jaecoo J8 EV รุ่นปี 2026 เป็น SUV ไฟฟ้าที่รวมเอาความสวยงามความล้ำสมัยและสมรรถนะที่แข็งแกร่งไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานใน